นาฬิกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ใส่อยู่ทุกวัน นอกจากจะใช้บอกเวลาได้แล้ว ยังสามารถบอกถึงไลฟ์สไตล์ความชอบของเราได้ด้วย และคลิปนี้นะครับเจก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเลือกนาฬิกาและสายนาฬิกาให้เข้ากับสไตล์การใช้งานและบุคลิกของตัวเองกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยก็มีนาฬิกาหลายเรือนเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้วนะครับ บางวันเราอยากจะสปอร์ต บางวันเราอยากจะชิลๆหรือว่าบางวันเนี่ยเรามีงานที่ดูหรูหรานะครับ เราก็ต้องเลือกเครื่องประดับให้เหมาะกับกาลเทศะด้วยนะครับ ออกตัวก่อนว่าคลิปนี้นะครับเจก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนาฬิกาอะไรนะครับ เจก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันที่มาแชร์ข้อมูลนะครับ มาไกด์ข้อมูลให้ฟังแล้วกัน ซึ่งถ้าพูดอะไรผิดไปนะครับ ก็คอมเมนต์บอกเจกันหน่อยที่ข้างล่างเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องนาฬิกานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนวิดีโอคลิปนี้กันก่อนนะครับ ก็คือนาฬิกา MIDO นะครับ นาฬิกา MIDO เนี่ยก็เป็นแบรนด์นาฬิกาจากสวิตเซอร์แลนด์แดนนาฬิกาแน่นอน มั่นใจเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน รุ่นที่เจจะเอามาพูดในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ฮะ รุ่น COMMANDER Gradient มีสายให้เลือก 4 แบบนะครับ complete ทุกลุคได้แน่นอน หน้าปัด 40 มิล ไล่สีแบบ C2 สีเทาควันบุหรี่ไล่เฉดสีนะครับ จนไปถึงความโปร่งแสงของตัวหน้าปัดเลย ดูสง่าแล้วก็มีความน่าค้นหาด้วย ส่วนฝาหลังก็จะเป็นแบบใส โชว์ให้เห็นถึงกลไกด้านในแบบเท่ๆด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เจใส่อยู่ก็จะเป็นระบบ automatic นะฮะ สำรองพลังงานได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมงเลย ตีว่า 3 วันเลยนะครับ ใส่ได้แทบทุกวันเลย สมมุติแบบจันทร์ถึงศุกร์ ศุกร์เสร็จปุ๊บเราถอดนาฬิกาใช่ไหมพอมาวันจันทร์เนี่ยก็ยังใส่ต่อได้แบบไม่ต้องตั้งเวลาใหม่ด้วย ซึ่งปกตินาฬิกาทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 2 วันนะครับ ก็จะต้องตั้งเวลาใหม่แล้ว ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ 3 วันเลย วัสดุตัวเรือนภายนอกนะครับเป็น stainless steel เคลือบสีดำนะครับ และสุดท้ายเลยเขาก็ใช้กระจก sapphire ด้วยที่มีความทนทานไม่เป็นรอยง่ายด้วยนะครับ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นรอย ซึ่งคลิปนี้นะครับเจก็จะใช้นาฬิกา MIDO นะครับเป็นตัวอย่างแล้วกันใช้นาฬิกาแต่ละประเภทเนี่ยหลักๆ มันก็จะขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับ เน้นความชอบของเราเป็นหลักก่อนดีกว่า เหตุผลกับโอกาสเนี่ยมันจะตามมาทีหลัง เจจะแบ่งเป็น 3 สายหลักๆ แล้วกันนะครับ เริ่มจากสายหนังกันก่อนแล้วกัน สายนาฬิกาสายหนังเนี่ยก็เป็นสายอีกสายหนึ่งเลยที่เจชอบใส่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้อดีของมันเนี่ยคือมันเป็นทางสายกลาง safe safe นะครับ match การแต่งตัวได้เยอะทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ย match ได้หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับ ใส่ชิลเดินเล่นก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่กับสูทก็ยังพอได้นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้าปัดนาฬิกาด้วยว่าถ้านาฬิกาลวดลายเยอะเกินไปก็อาจจะไม่เหมาะกับการใส่สูทเท่าไหร่ แต่ข้อระวังหลักๆ อย่างหนึ่งเลยนะครับ สายนาฬิกาสายหนังเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เหงื่อเยอะแบบนี้เท่าไหร่นะครับ สายหนังเนี่ยมันจะซับเหงื่อเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเจแล้วกันนะครับ เจก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่นาฬิกาสายหนังนะครับ เวลาไป outdoor หนักๆนะครับ เจอเหงื่อแน่นอนนะฮะ อันนี้เจ ยอมถอดนาฬิกาเก็บไว้เลย เพื่อเป็นการถนอมตัวนาฬิกาแล้วก็สายนาฬิกาด้วย มันจะมีกลิ่นเหม็นนะฮะถ้าเราสะสมเหงื่อไว้ในสายหนังบ่อยๆนะครับมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเจก็จะเปลี่ยนไปใช้สายอย่างอื่นแทนนะครับ สายยางซิลิโคนนะฮะ หรือว่าจะเป็นสายเหล็กก็ได้ อันนั้นมันจะไม่สะสมตัวเหงื่อไว้ข้างใน ต่อไปนะครับก็จะเป็นสายผ้า นาฬิกาสายผ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็น everyday look อย่างหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ใส่กับข้อมือเนี่ยสบายๆเลยเพราะว่าน้ำหนักมันไม่เยอะ ให้ดูเป็นลุคที่ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วย แถมยัง match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายเหมือนกันอีก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสีของสายนาฬิกาด้วยนะครับว่ามัน match ไปในทิศทางไหนได้บ้าง ข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับก็เหมือนสายหนังเลยก็คือก็ต้องระวังเรื่องความชื้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับ น้ำโดนน้ำฝนหรือว่าล้างมืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นเหงื่อก็ตาม ก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นอับได้เหมือนกันนะครับสายผ้า บวกกับสายผ้าเนี่ยความทนทานต่อการใช้งานนะครับ มันจะน้อยกว่าสายอื่นๆหน่อย มันจะน้อยกว่าสายหนัง มันจะน้อยกว่าสายเหล็กอยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยกว่าหน่อย อย่างนี้นะครับก็เป็นนาฬิกา Mido Commander Gradient นะครับสายผ้า แต่จะเป็นสายผ้าสังเคราะห์นะครับ ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายสีดำ มีความตัดขอบด้วยสีส้ม ก็จะให้ลุคที่ดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ match ใส่กับลุคไหนเนี่ยก็เข้ากันนะครับ ข้างหลังของสายก็จะมีการ cover ด้วยหนังเพื่อความคงทนอีกด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะคงทนกว่าแบรนด์นาฬิกาอื่นได้เลยนะครับ สุดท้ายเลยนะครับก็คือสายสแตนเลส สายสแตนเลสเนี่ยค่อนข้างนิยมกันมากเลยนะครับ อันดับแรกหนีไม่พ้นเรื่องของความคงทนนะฮะที่น่าจะทนทานกว่าสายอื่นทั้งหมดแล้วนะครับทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบสายนาฬิกานี้กันนะครับมีเรื่องของความคงทนหนึ่งเรื่องของความหรูหราอีก2นะครับสายสแตนเลสเนี่ยก็จะให้ลุคที่ดูทางการนะครับสุภาพหรูหราดูภูมิฐานสามารถใส่ได้กับทุกประเภทเลยแต่งานทั่วไปนะครับใส่ไปชิลๆก็ได้ใส่ไปทำงานก็ได้ใส่กับสูทก็ยังได้ซึ่งนาฬิกาที่เจใส่อันนี้นะครับก็เป็น Mido Commander Gradient เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันแต่คนละสายนะครับอันนี้จะเป็นสายสแตนเลสสายสแตนเลสก็มี2สีนะครับที่เจใส่อยู่จะเป็นสีลมควันสีดำเนื้อสัมผัสตัวสายเนี่ยมันเนียนมากเลยบอกเลยว่าเนียนเนียนจริงๆสีโดยรวมจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือมีความคุมโทนสีดำเท่ๆแล้วก็เป็นสายสแตนเลสคุณภาพดีที่ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ด้วยนะครับข้อสังเกตอย่างหนึ่งสายเหล็กเนี่ยก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักมากแต่ก็ดูแลง่ายสุดด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเหงื่อไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเลยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับสายนี้ส่วนเรื่องการเปลี่ยนสายสแตนเลสนะครับถ้าไม่มี skill ตรงนี้นะครับก็ไม่ควรเปลี่ยนเองดีกว่าควรให้ทางช็อป MIDO นะครับทำการตัดสายให้นะครับดีกว่าทำเองนะเดี๋ยวพังพูดถึงนาฬิกา MIDO รุ่น Commander Gradient ที่เจใส่อยู่แล้วกันนะฮะนาฬิกาตัวนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกโอกาสจริงๆนะครับเนื่องจากความสวยของตัวเรือนที่ออกแบบมานะครับหน้าปัดที่มีเอกลักษณ์ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบนะครับสำหรับคนที่เล่นนาฬิกาแถมสายก็มีครบทุกสไตล์ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าเราจะเข้ากับนาฬิกาสายแบบไหนเนี่ยลองไปดูนาฬิกาของจริงกันได้นะครับที่ช็อป MIDO ทุกสาขาเลยสุดท้ายนะครับเราจะเลือกนาฬิกาแบบไหนสายแบบไหนนะครับอันนี้มันก็อยู่ที่ความชอบของเราเลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่จะมีแค่เรื่องของความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์นะครับก็เลือกนาฬิกาให้ถูกอย่างเราจะเอาสายผ้านะครับไปใส่กับชุดสูทอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยหรือว่าเราจะเอาสายเหล็กไปลุยแบบลุยจัดๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ลุยได้แหละแต่มันก็ อาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ Subscribe นะครับถ้ายังไม่ได้กดเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเจนะครับ วันนี้เจไปก่อนแล้วครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย